ทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Roblox เหมือนเดิมนะ ทุกคนนี่เดี๋ยวซึมเราต่อมานะ น่ารักมากเกินแต่ไม่รู้ นะทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะหนังก้านกล้วยนะดู อะไรอ่ะดูก้านกล้วยดีกว่า เฮ้ยเราขอ โดดเข้ามาในโลกก้านกล้วย ได้ไงเนี่ย กระจิตริด <laughs> จิตริดมีอะไรเหรอจิตริดจิตริด คือเราจ้องอันนี้เราดูพี่แป้งนะฮะ เอื้อตายอื้อตาย อิสาจิตริดจัง บินได้ แถมยังบิน อันนั้นมันเป็น กดนะฮะ เฮ้ยก้านกล้วยน่ารักคุณก้านกล้วยน่ารักมากเลยนะคะ โอ้เอาไปตอมทีละอัน เอามาฮะ ก้านกล้วยเดี๋ยวขออยู่บน ตัวก้านกล้วยเฮ้ยเราตัวสูง น่ารักมากเลยอ่ะ เธอคนเดียวในหัวใจฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอที่สุดดวงใจ เธอหน้าตรงไหนเห็นหน้าเธอ เลือดเหลืองเลยฮะ ทุกคนมาเร็ว ติริด อะไรอะ ว้ายตายแล้ว ช้างนี่อ่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้
ว่าเสือไอ้พวกไอ้ของของป้าต้องเอาไปซัก ซักแบบว่าล้านมันสิแบบว่า
เป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ในนี้อยู่อย่างนี้สิ
มันก็จะ
น่ะ ไอ้ผ้าบางผ้ามันไม่เกาะแต่ถ้าเป็นเสื้อยืดมันก็จะเกาะดีบาง
แห้งเสือดำไม่แห้งชัดแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยรู้เลยไง ว่าใช่เลยอย่างเงี้ยลักษณะเส้นขนสั้นๆอย่างเงี้ย
คือยากมากทุกคนด่านนี้ ไม่รู้พี่แป้งรอดมาได้ไง ฉันจำเกเร ฉันมีแต่เธอ
ซักยังไงวะไม่หยิบ
คนเดียวเธอคนเสมอไป
ต้องเอาที่กิ้งมากิ้งเพราะว่า
ฉัน เธอที่สุด
ต้องเอาที่กิ้งมากิ้ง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 เอาแล้วก็ไอ้เสื้อผ้าไอ้ของที่อยู่ห้องป้าเนี่ย
เห็นหน้า เธอ เห็นหน้า เธอ ใจฉัน
ต้องแบบเอาไปซักแบบร้านว่ะชาวว่าถ้างั้นอ่ะ
อันนี้คือคลิปลับของเรานะฮะ
มันจะต้องเอาไปซักข้างนอกเอาไปใส่ตู้หยอดข้างนอก
เฮ้ย ถ้าดูเทคนิคคือมันง่ายคุณ
ใช่ต้องไปเอาตู้ใส่ตู้หยอดข้างนอก
เรียกการกล้วย การกล้วยการกล้วยการกล้วย
ปั่นปั่นปั่นแต่มันต้องรอเอาแค่นั้นแหละ แถวนี้ไม่มีหม่องไหนวะ
ฉันรักเธอที่สุดดวงใจ
ไม่ถึงไม่นี่แกจะกลับวันไหนก็ไม่รู้ถ้าแกเอามาซักมันก็ติดอยู่ดีแต่ว่าติดนะมันก็ไม่ออกหรอกพ่อมันซักแต่มันต้อง เอาไป
การกล้วย
เอาใบจิกออกอ่ะ
หรือไม่ต้องมากิ้งก่อนแล้วค่อยไปซักนี้บอกว่า เออมีอีกทางนึงคือกิ้ง
การกล้วย
กิ้งเอาตัวกิ้งมากิ้ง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 ก่อนให้มันแบบน้อยที่สุดแล้วค่อยมาซักก็ได้
อ้าวการกล้วย
เนี่ยพอซักแล้วมันก็มองไม่เห็นเลยทีนี้พอมันแห้งเสร็จแล้วมันก็ถึงเห็นน่ะ
ต้องมานั่นแหละต้องก่อนที่จะเอามาซักต้องมากิ้งก่อน
ว้าย
กิ้งกิ้งกิ้ง
การ เอาจริงนะฟิลของเนี่ยนะคะ
เนี่ยนะเดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะเสื้อผ้าปลาวาฬคอยดูเถอะคอยดู
รถอะ
ไอ้ภูมิแพ้แกน่ะคอยดูเถอะ ไอ้ฉันน่ะไม่เท่าไหร่นะฉันนี่แข็งแรงแต่ฉันแค่ไม่ชอบแบบใส่เสื้อผ้าแล้วมันมีขนมีอะไรมาติดอะไรอย่างนี้ไงมัน
ขอร้อง
ต้องล้างเครื่องเหรอ ล้างเครื่องแต่ถ้าล้างเครื่องแล้วเอามาซักอีกมันก็จะเป็นอีกไง
ตายอะ
ไม่มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกมันต้องทำได้อย่างเดียวแค่นั้นแหละ
ในเครื่องมันไปอยู่ตรงไหน
มันคงจะกระจายอยู่ในนั้นแหละแต่เราล้างแล้วก็ลีนน้ำไปอีกมันคงจะดีขึ้นอยู่
คือขึ้นตัวกันกว่า
ปั่นฉันจะเอาเสื้อผ้าฉันมาปั่นให้เรียบร้อยเลยงั้นอ่ะ แล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าแล้วซักให้เกลี้ยงเลย
ไปถึงอะไร ซักใหม่อย่างงี้บอก
โอ๊ยซักใหม่ก็เสียเวลาว่ะ
ฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเธอคนเดียวที่หัวใจ
กันมาทำกับดัก